สวัสดีค่ะวันนี้รอบสองนะคะรีวิวรอบสองแล้วคือ ครีมนวดผมที่ ที่ใช้ประจำนะคะก็รอบสองของครีมนวดผมแล้ววันนี้ก็จะเป็นพวก treatment wax นะคะซึ่งลองซื้อของ Watsons มาใช้นะคะก็โอเคอยู่นะคะเพราะว่าอันนี้ใช้ดูลักษณะสีภายในนะคะตัวนี้จะผสมน้ำผึ้งด้านนอกเขาจะทำเป็นรูปน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ขวดก็จะเป็นสีเหลือง นะคะแล้วก็ด้านในนี่ก็จะเป็นเนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวแต่ว่าอันนี้ใช้มานานแล้วก็เลยก็เลยแบบว่าประทับใจอยู่ใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะก็จะเหลือประมาณนี้อ่าก็จะเหลือประมาณนี้แหละนะคะก็สำหรับคนที่ ดัดผมผมเสียนะคะทำสีผมบ่อยก็จะเห็นประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ตัวนี้ก็จะจะจะถูกหน่อยนะคะตอนนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนั้นนะคะหมักไว้สักหลังสระผมก็หมักไว้สักประมาณห้านาทีนะคะแล้วก็ล้างออกผมนี่แบบนิ่มตรงมากหวีนี่ตรงมากนะคะอาทิตย์นึงก็ใช้แค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอนะคะไอ้ตัวเนี้ยนะคะเป็น treatment wax ตัวนี้จะเป็น treatment เฉยๆนะคะเป็น เป็นไอ้ตัว treatment ไข่นะคะตัวนี้ของ Caring นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าไข่นี้มันก็เป็นโปรตีนเนาะแล้วก็มันก็สำหรับโปรตีนสำหรับเส้นผมนะคะผมเรานี่ก็จะเป็นคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนตัวหนึ่ง นะคะซึ่งออกมาในรูปของเส้นผมนะคะในร่างกายนี้เราผลิตคอลลาเจนได้นะคะเอ่อแล้วก็วันหลังเดี๋ยวจะเล่าเรื่องคอลลาเจนให้ฟังนะคะแล้วก็เล่าเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับ คนที่อยากหน้าเด้งนะคะ ไม่มีริ้วรอยหรือว่าริ้วรอยน้อยนะคะโดยไม่พึ่งศัลยกรรมนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำยังไงเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโปรตีนไข่นะคะบำรุงผมตัวนี้ก็จะใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งนะคะเพราะว่าเราจะใช้หมักผมแล้วก็ ใช้การอบไอน้ำด้วยนะคะอาทิตย์ละครั้งก็พอหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งไม่ใช้บ่อยนะคะตัวนี้ของ Caring ลักษณะก็จะเป็นเนื้อสีขาว ประมาณนี้นะคะก็จะสลับกันใช้กับ Treatment Wax นะคะตัวนี้เป็นน้ำผึ้งนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งเนาะตัวนี้เป็น Treatment ไข่ นะคะทั้งหมดสองตัวนี้ก็คงจะ ลองใช้ตัวอื่นดูเพราะว่ามีตัวหนึ่งที่เราใช้แล้วประทับใจมากนะคะก็จะซื้อมาใช้ก็ดีกว่าสอง สองชนิดนี้สองแบรนด์นี้นะคะโอเค วันนี้เท่านี้ก่อนวันนี้รีวิวให้สองรอบนะคะแล้วก็วันหลังเจอกันใหม่นะคะขอบคุณสมาชิกใหม่แล้วก็อย่าลืม subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ